เจ็บสุดใจ ไอ้ไข่เสียตายโคม คำด่าในพรหมลิขิตรู้ความหมายถึงกับอึ้ง เปิดความหมาย ไอ้ไข่เสียตายโคม คำด่าสุดจี๊ดในละครเรื่องพรหมลิขิตตอนที่ สิบเอ็ด บอกเลยว่าคำแปลไม่ธรรมดาสมัยก่อน ใครโดนด่าแบบนี้เป็นอันรับไม่ได้แน่นอน กลายเป็นกระแส fever ไปทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับละครไทยชื่อดังพรหมลิขิต ภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ได้ทำสถิติเรตติ้งพุ่งจนฉุดไม่อยู่ แถมล่าสุดในตอนที่ สิบเอ็ด ยังได้มีคำด่าวลีฮิตไอ้ไข่เสียตายโคมโผล่มาให้คนไทยได้อึ้งกันอีกงานนี้พอรู้ความหมาย ชาวเน็ตก็ไม่รอช้าเอามาใช้ต่อจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ ทั้งนี้หากใครที่ติดตามละครพรหมลิขิตจะเห็นได้ว่าในตอนที่ สิบเอ็ด ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีฉากที่สามสาวแม่แก้วแม่ปรางแม่พุดตานไปเดินตลาดด้วยกัน ก่อนจะโดนสามีเก่าของอึ่งอย่าง ไอ้ขาม เข้ามาหาเรื่องเพื่อหวังลากตัวอึ่งกลับไป ในตอนนั้นเองที่แม่แก้วแม่ปรางแม่พุดตานเปิดฉากสู้กับไอ้ขามและพวกกลางตลาด ท่ามกลางสายตาชาวบ้านเพื่อปกป้องอึ่ง แต่ก่อนที่จะนำไปสู่การต่อสู้แม่ปราง ก็ได้พ่นคำด่าเจ็บแสบที่ทำให้ไอ้ขามถึงกับโกรธเลือดขึ้นหน้า ด้วยการกล่าวว่าไอ้ไข่เสียตายโคม งานนี้ทำเอาโซเชียลงงหนักว่าไอ้ไข่เสียตายโคมแปลว่าอะไรทำไมถึงเป็นคำด่าที่รุนแรงในสมัยนั้น กระทั่งต่อมานักเขียนอย่างรอมแพง ได้ออกมาอธิบายให้เข้าใจกันชัดๆว่า แปลว่าไอ้ลูกไก่เหม็นเน่าที่อยากจะเกิดก็ไม่ได้เกิด ได้แต่เน่าเสียอยู่ในเปลือกไข่เหม็นโฉค่ะ ด้านชาวเน็ตหลายคนที่เคยได้ยินคำด่านี้มาก่อนก็ได้ออกมายืนยันว่า ในสมัยนั้นไม่มีอะไรรุนแรงไปกว่าการไม่ได้เกิด ทำให้คนที่ถูกด่าว่าไอ้ไข่เสียตายคมรู้สึกเจ็บแสบ เพราะโดนเปรียบเหมือนของเน่าเสียที่ไม่ควรลืมตาออกมาดูโลกนั่นเอง